Okay, let's go.
ใช่ครับที่นี่จริงๆมาที่นี่หลายรอบแล้วแต่ว่าทุกรอบสนุกเหมือนวันแรกเลยแบบว่าสุดยอด
ซีนซีนที่แบบว่าคนเยอะๆเป็น background แล้วมีแอมคะแบบนั่นแหละ
ต้องเรียกได้ว่าสุดยอดเลยครับ
อ่าแล้วสิ้นปีแล้วขอความช็อตหน่อยซีนผมขอช็อตหน่อย
ตอบอะไรนะ
ช็อต feel กันหน่อย
ช็อต feel เหรอ ไม่มีพวกเรารักกันแล้ว
รักรักแล้วเหรอ
พวกเรารักกันแล้ว
ตอนไหนรักกี่โมง
ได้หมด
เฮ้ย เดี๋ยวดิ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในเวลาสิ้นปี
เออสิ้นปีแล้วเป็นยังไง
อ๋อ
สิ้นปี
บ้างเรา
เป็นไงเออผลงานผลงานนะเพจ
ก่อนงาน
ผลงานเหรอ
อัปเดตก่อนเออดี recap ชีวิตใน
อ๋อ
อ๋อ recap recap ค่ะ
รอบปีที่ผ่านมาก็ได้
อ๋อ
ก็ปีนี้นะคะ นอกจากเอ่อจะเป็นนักร้องแล้วได้รับบทเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง ได้เป็นผี
อ่า อ่า
แล้วก็ปีนี้มีเพลงร้อยล้าน แล้วก็มีภาพยนตร์ร้อยล้านค่ะ
เย
เย้ ดี้ใจมากเลย
ซึ่งซึ่งแน่นอนคอยได้ไปดูด้วยเรื่องนี้
ผมรอดูในแอปแล้วกันนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
รู้หรือยังว่าเพื่อนไปเล่นเป็นผีอ่ะ
รู้ครับจริงๆชีวิตจริงก็เหมือนผีแบบวันอยู่แล้วมาบ้านมากี่โมงไม่รู้แบบอยู่ดีก็มาโผล่ที่บ้านนะผมเดียว
หรอ
อ่า
ครับ
โอเคช่วยเคลียร์หน่อย
โอ้เป็นเป็นผีที่เป็นผีที่สวย
อ๋อ
อ่า
เห็นไหมล่ะ
ขายของขายของ
ขอบคุณมากเดี๋ยวเราทริปกันหลังไมค์
อ่าแต่ทอย
ทั้งหมด
งานของทอยปีนี้เป็นไงบ้าง
ทอยทอยเองก็มีแบบวงของตัวเองอ่ะปั้นน้องอยู่ดิ
ใช่ครับที่ที่ช่วงนี้ของผมจะมีเป็นเดี๋ยวปีหน้าจะเป็นสองพันยี่สิบหกครับจะเป็นอัลบั้มของเอ่อสุดยอดบอยกรุ๊ปที่ที่ดูแลไว้ครับที่จริงเป็นเรียกว่า T-Pop
อ๋อชื่อชื่อชื่ออะไรนะชื่อวง
วงวงที่เราปั้นน้องขึ้นมา
ใช่ครับจริงๆตอนนี้จะมี Triple V
อ๋อ
อ่า
อ๋อเขาไปต่อกันเลยฮะน้องๆอ่ะ
เรา
หล่อมากบอกเลย
เราเราคัดจากอะไรก่อน
คัดจากความสามารถล้วนๆเลยครับแต่ว่าหน้าตาคือแบบเรียกได้ว่า
กินขาด
กินขาดเออแบบ
เออ
แล้วแล้วกี้ได้อัปเดตไหมได้ติดตามผลงานเพื่อนมั้ย
โชคโชคดี
โอ้ได้เห็นได้ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนน้องๆเดบิวต์ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ก็จะช่วยช่วยดูดูน้องๆอยู่แล้ว
ใช่ ให้ให้ให้เรียกมาช่วยดู
ใช่ใช่
อ่า
อ่านไหม
โอ้ไปได้อีกไกล
ความสามารถระดับไหนพี่
ระดับโลก
อ่าเป็นดูพ่อเป็นตัวอย่างใช่ไหม
อ๋อ
คุณพ่อ มีคุณพ่อดีๆค่ะ
อ่า
แต่แต่พ่อเองก็ต้องเพลงด้วยเนาะ
ผมไม่รู้ว่าเพลงผมจะปล่อยเมื่อไหร่เหมือนกัน
อ่ะเอาต้องทำบ้างแหละ
อ่าเออ
เราต้องทำใช่ไหมครับ
เออ
ชื่อเพลงต่อไปก็คือ
เดี๋ยวผมรอช่วยโบกี้ช่วยน้องๆเพื่อนๆดีกว่าครับ
อ๋อ
อ่า
ซึ่งแน่นอนปีหน้าทอยจะมีหนังด้วย
ถ้าเกิด
ฮะ
ผมมีหนังด้วยเหรอ
ไม่ซื้อซื้อลุ้นไงลุ้นไงเออ
อ๋ออ๋อ
จะมีไหมจะมีไหมอยากมีสักเรื่องไหม
อ๋อ
ไม่มี
ทอย
ไม่ว่าจะว่าอีกสิบปีก็น่าจะไม่มีด้วย
ถ้าเกิดมีคนติดต่อมาชวนไปเล่นหนังปีหน้าโอเคไหม
เอาไหมเอาไหม
ถ้ามีคนชวนไปเล่นหนังใช่ไหมไม่
เอาไหม
และคู่กับกู
อ่า
ไม่เล่นครับ
อ๋อ
อ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
อยู่บ้านดีกว่า
อยู่มัน
นี่นางเอกร้อยล้านนะ
ราคานะ
ไม่ใช่เป็นกี่ร้อยล้านนางเอก
อ่า
อ๋อ
กดชเบล
อ่ะพีพีร้อยล้านนะ
อ่าเวลา
ไม่เป็นไรดีกว่า เล่นเกมแล้วกัน
<laughs>
happy
เล่นเกมเล่นเกม
เอออ่าอ่าแต่ว่าพูดถึงหนังก่อนเราเราเราดีใจไหมที่แบบหนัง
ค่ะ
เออ
ข้างบ้านอ่ะ
กระแสมันไปดี
อาจจะเป็นหนังแบบว่านอกกระแสแต่ว่ามันปังมากตอนเนี้ยเออ
โอ้ ดีใจดีดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นหนังเรื่องแรกที่เล่นเต็มตัวค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจมากๆก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนได้ไปชมกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ ตอนนี้ก็ร้อยล้านเรียบร้อยแล้ว ดีใจค่ะ
เออแต่ยังมีอยู่ในโรงอยู่มั้งนะ
มีไหมไม่รู้
มีมีอยู่มีอยู่หน่อยหน่อยเออ
ยังมีอยู่มีอยู่บ้างบางรอบ
แต่ดูกันด้วยนะคะ ถ้ายังอยู่ในโรง
เออ
<laughs> ค่ะ
เราภูมิใจไหมว่าเรื่องนี้เราแบบสู้กับผีเยอะอะ
โอ้ย ก็เรื่องหน้าไม่เอาผีแล้วนะ
เขาลอง
ชอบชอบจริงๆชอบจริงๆชอบจริงรู้สึกว่าตัวเองก็เหมาะกับ character ผีนั่นแหละแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าการเป็นผีมันก็เหมือนกับก็มีความมีภาพจำที่แบบอ่าผีร้องเพลงอะไรแบบนี้ผี
อืม
Dolly Eye ค่ะ
อ๋อ แต่เป็นผีร้อยล้านไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งพลอยก็ภูมิใจ
พลอยก็กลัวเรานะ
ภูมิใจ
ค่ะ
เรียกได้ว่าประทับใจ
อ่ะ
พูดไปเรื่อย
<laughs>
อ่าเป็นว่าก็ฝากงานเนาะปีหน้าปีหน้าแต่ละคนมีอะไรฝากแฟนๆหน่อยเลย
ยังไม่ได้ดูเลย
ค่ะ ก็ของโบนะคะก็
ขายของขายของขายเลย
กลับไปก่อนแล้วกัน
ยัง โอเค ขอฝากคอนเสิร์ตใหญ่ของโบนะคะ ก็ทุกคนน่าจะเห็นว่าปกติร้องเพลงเองทำเพลงเองแต่งเพลงเองเขียนเพลงเองทำรูปปกเองทำอัลบั้มทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดครั้งนี้ถ้าทำคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเอง
อืม
ที่ทำด้วยตัวเองหมดทุกอย่างจริงๆอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็ด มีนาคมนี้นะคะ ที่ Impact Arena นะคะ กดบัตรพร้อมกันวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลา เก้าโมงเก้านาทีที่ Event Pop ค่ะ
เย้อ่ะซึ่งแน่นอนทอยมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
แล้ว
น่าจะ น่าจะไม่มี
แล้วหนูมีแล้วแต่ทอยมีผลงานไหมอะถามนะ
เออจะทอยปีหน้ามีผลงานอะไรบ้าง
ปีหน้าน่าจะ เอ่อ
ลูกๆค่ะลูกๆ
ฝากลูกๆแล้วกันครับที่ที่แบบได้
ฝากลูกอย่างเดียว
produce ให้หลายๆวงเลยครับ จริงๆก็
อ่า
ผม produce ให้เยอะมาก
หรือว่าจะผันตัวไปทำเบื้องหลังเลย
หัน
ผ่านไปแล้ว
หันไปแล้วครับอยู่เบื้องหลังมาสักพักแล้ว
ออกไปแล้ว
ซึ่งเรียกได้ว่า happy เลยมาหลุดจอ
สรุปจะ
อ่ะอวยพรแฟนๆหน่อยค่ะปีใหม่แล้ว
อวยพรปีใหม่หน่อย
ครับผมสำหรับเอ่อแฟนๆทุกคนนะครับ
เออ
แฟนๆโบกี้ด้วยนะครับ ทุกคนขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้นะครับ สองพันยี่สิบหก ขอให้ เรื่องดีไม่ดี สองพันยี่สิบห้า ทิ้งได้เลยครับ แล้วก็เริ่มใหม่ด้วยกันครับผมลุยครับ Happy New Year ครับ
เย้ Happy New Year ทุกคนค่ะ
โอเคขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
เออหน่อย
ะ
ถ่ายรูปค่ะ
นี่จะหนึ่ง
ต้องไปถ่ายรูปฝั่งนู้น ไม่ไปฝั่งนู้นใช่ไหม
โอ้ย